สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 13 สิงหาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันจันทร์นะครับเนาะ วันนี้วันอังคารครับเนาะพูดผิด วันอังคารที่ 13 สิงหาคมปี 67 วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ วันทำงานนะครับเนาะของใครหลายคนหลังจากหยุดผ่านไป 3 วันนะครับเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวนะครับ ที่จุดชมวิวนะครับสวนป่าสัก หนองเอ้ยเขื่อนป่าสักนะครับเนาะชลสิทธิ์เหมือนเดิม ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับท้องฟ้าสีครามน้ำสีใสน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเดิม ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ด้วยในตัวนะครับก็เน้นไปที่แนวทาง แนวทางก็ ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางที่ลงให้ไปไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีถูกมีผิดคละเคล้ากันไป ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ ก็ตามตำราเหมือนเดิม วันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงรอวันต่อไปนะครับ แนวทางฮานอยมีให้ทุกวันนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาผมจะลงคลิปให้นะครับเนาะอัดคลิปลงให้ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลานะครับเนาะติดธุรกิจเพชรโชว์อะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับสำหรับคนที่สนใจแนวทางนะครับ ลงในช่องชุมชนช่องชุมชนก็ใน YouTube เรานะครับเนาะก็เลื่อนดูเรื่อยๆก็เจอเองนะครับเนาะ เข้าๆออกๆแล้วก็เจอเอง แต่สำหรับคนกดติดตามนะครับสำหรับคนกดติดตามเท่านั้น ถ้าไม่กดติดตามไม่เจอนะครับเนาะ ยังไงก็ไม่เจอถ้าไม่กดติดตามนะครับเนาะถ้ากดติดตามถึงจะเจอก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับเนาะเอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวก ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวานก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะเมื่อวานก็ลงในช่องชุมชน ไม่ได้อัดคลิปให้ ติดธุระนะครับเนาะลงลาวพัฒนาเสร็จว่าจะต่อด้วยที่ฮานอย ติดธุรกิจ กระทันหันนะครับเนาะ ฝนตกด้วยครับเมื่อวานฝนตกด้วย หลายอย่างครับเนาะหลายอย่าง ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานรอบ5 โมง แนวทางที่ผมให้ไปแนวทางมี 3 รอบนะครับ เป็นฮานอยรวม 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่งนะครับ 3 รอบ รอบ 5 โมงเมื่อวาน 2 ตัวล่าง 44 3 ตัวบน 896 นะครับ 44 896 วันที่ 12 เมื่อวาน 44 เราไม่มีนะครับเนาะ ของเราไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ ของเราเป็น 43 45 นะครับ เราขาด มันออกตรงฟันหลอนะครับเนาะ 43 45 พี่เขาออก 44 แน่นอนมากเลย สุดยอดมาก 43 ให้หน่อยก็ไม่ได้ครับเนาะ แล้วไม่ก็ 45 ก็ไม่ได้ พี่เขาเล่น 44 ก็จบเกมนะครับเนาะ แต่ 96 ก็ไม่มีสักตัวนะครับเนาะ 96 เมื่อวาน มารอบ 6 โมงนะครับ 2 ตัวล่างก็ 44 3 ตัวบนก็ 725 นะครับ 44 ก็ตัวเดิมงวดแรกครับเนาะ ของรอบ 5 โมงนะครับ 44 725 25 เราก็ไม่มีนะครับ 25 25 ก็ไม่มี ก็ 44 ออกมาได้ครับเนาะ 2 รอบซ้อนเลย นี่นะครับที่ผมพูดประจำว่าฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับ เพราะว่าคอฮานอยรู้ดีครับเนาะ ไม่ใช่ว่าออกแล้วออกไปได้ ผมชอบพูดประจำนะครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ 2 ตัวล่างก็ 08 3 ตัวบนก็ 838 นะครับ 08 กับ 838 08 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ เราเป็นตัวกลับนะครับ เป็น 80 838 เราได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะ 2 เด้งบนล่างเลย ใครตามเมื่อวานก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครตาม ใครไปตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ชอบก็จัดนะครับเนาะ ขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็ใครสะดวกจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิม ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ ถ้าผมอัดคลิป พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ วันนี้เด่น 2 เด่น 3 นะครับ เด่น 2 เด่น 3 จับคู่ 21 23 29 30 31 39 90 91 ทวนอีกครั้งนะครับ เด่น 3 เด่น 2 เด่น 3 นะครับ เด่น 2 เด่น 3 จับคู่ 21 23 29 30 31 39 90 91 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 29 23 แล้วก็ 39 นะครับ 29 23 แล้วก็ 39 3 คู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม มี 129 123 139 แล้วก็ 190 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 129 123 แล้วก็ 139 นะครับ 3 ชุดนะครับ ตามลำดับ ก็เมื่อวานก็วันจันทร์ครับ มีลาวพัฒนาด้วยครับเนาะ ลาวพัฒนาก็ออกตัวเดิมนะครับเนาะ เมื่อวานลาวพัฒนาก็พลาดไป แนวทางออก 43 นะครับ 84 นะครับเนาะ ออก 84 เราไม่มี 84 นะครับ มี 54 64 74 ลาวพัฒนาก็ไม่ต่างกับฮานอยนะครับเนาะ เอาตัวเดิมมาออกอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ช่วงหนึ่งออก 50 ก็ 50 บ่อยจังนะครับเนาะ 84 ก็ 84 แล้ว 84 อีก จับทางไม่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยววันพุธหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาก็ตัวนี้นะครับ จัดไปนะครับเนาะ 29 23 39 นะครับ ชอบที่สุดวันนี้นะครับเนาะ จัดไป พอลุ้นกับเขานะครับเนาะ พอได้ลุ้น ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะ คุยกับเขาคุยไปคุยไม่มันนะครับเนาะ ต้องมีติดไปนวมนิดนึง อย่างที่เขาบอกนะครับ จะได้บีบหัวใจนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่า จัดไปนะครับ ตัวเน้นผมเน้นให้ 3 คู่นี้ หรือถ้าไม่ชอบนะครับ ไปเลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะ ชอบคู่อื่นก็จัดไป คู่ที่เหลือครับเราเลือกดูเอา ส่วนผมชอบที่สุดวันนี้คือ 3 คู่นี้ครับเนาะ ดูที่จะฟุกเหมือนเมื่อวานไหม ก็ประมาณนี้นะครับ หรือถ้ามีตัวชอบนะครับ ข้ามไปก็ได้นะครับเนาะ ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะครับเนาะ รอวันต่อไป ถ้าตัวเลขไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับเนาะ ก็จบความบันเทิงไปก่อน ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ แนวทางที่ลงให้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ